ครับผม Thirdday Auto Parts ครับแล้ววันนี้นะครับเราจะพามาพบกับชุดจอ Android สเปคแรงที่สุดของทางร้านครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะจะเป็นจอ Android ตรงรุ่นของ Mercedes-Benz นะฮะเป็นการ์ดจอ Snapdragon หกหกสอง นะครับมาพร้อมกับ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะเรามีทั้งรุ่น A-Class นะครับ จี แอล เอ ซี แอล เอ C-Class จี แอล ซี E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะฮะเรียกได้ว่าครบทุกรุ่นของ Mercedes-Benz เลยนะฮะเรามีสต็อกนะครับพร้อมติดตั้งให้กับลูกค้า ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเราครับ Thirdday Auto Parts สำหรับวันนี้นะฮะเรามี จี แอล ซี หนึ่งคันครับที่ติดตั้งชุดจอ Android เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันครับ
Almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
ครับ Thirdday Auto Parts ครับผมแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับ จี แอล ซี ครับผมก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับชุดจอ Android นะครับตรงรุ่นของ Mercedes-Benz นะฮะคราวนี้เราติดตั้งใน จี แอล ซี ครับที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ฮะอันนี้จะเป็นสเปคแรงที่สุดของทางร้านเลยนะฮะ Snapdragon หกหกสอง ย้ำกันอีกครั้งฮะความเร็วนะฮะลื่นไหลนะฮะเสถียรสุดนะฮะตัวนี้เราสามารถเข้า YouTube Netflix อ่าจะเป็น Android Auto นะครับ Apple CarPlay ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยฮะแล้วก็จะมีเป็นเอ่อ Google Map นะฮะสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการชุดจอ Android แบบนี้เวลานั่งรถจะได้ไม่เบื่อก็สามารถติดต่อมาได้ที่เราครับผม Thirdday Auto Parts ยินดีให้บริการครับ
No, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna